นายโชว์หวานฉลองวันเกิด ยี่สิบแปด ปีพร้อมหน้า แพท เรซซิ่ง ก่อนเผยของขวัญที่อยากได้ที่สุดในปีนี้ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นคู่ที่ทำเอาหลายคนนั้นต้องจับตามองไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของแพท ณปภา ตันตระกูล และแฟนหนุ่มตำรวจนาย ณภัทร ที่ช่วงหลังนี้มีข่าวระหองระแหงงอนกันบ่อย จนฝ่ายชายนั้นต้องออกมาประกาศชัดว่ายังไม่เลิกและเคลียร์ใจกันแล้ว และล่าสุดก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มนาย ณภัทร ซึ่งงานนี้เจ้าตัวนั้นก็ได้โพสต์ภาพหวานๆโดยเป็นภาพครอบครัวขณะกอดกัน แพทกับเรซซิ่ง ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นระบุว่า เอช บี ดี สิบแปดทับศูนย์หนึ่งทับสามสิบเจ็ด ยี่สิบแปด ขวบแล้วเหรอเนี่ย มีสมาชิกมาเพิ่มสองคนครับ แพทถามวันเกิดอยากได้อะไร ผมจะขอไม่ให้งอนทั้งปีต้องได้แล้วล่ะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวความหวานของทั้งคู่กันเพียบเลยล่ะค่ะ รวมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ